สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึงเคล็ดลับการเลือกซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่นะคะ ถ้าวันนี้จะซื้อกระเป๋าสตางค์ใบใหม่ทั้งที เลือกให้ปังตังเต็มกระเป๋าเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าจะเลือกซื้อกระเป๋าสตางค์ยังไงนะคะ อย่าซื้อกระเป๋าสตางค์มือสองค่ะ ถ้าคุณเป็นคนมีเป้าหมายในเรื่องของการเงินนะคะ อย่าซื้อกระเป๋าสตางค์มือสอง แต่ถ้าเป้าหมายในการซื้อกระเป๋าสตางค์เพราะแบรนด์ เพราะรูปลักษณ์ที่ถูกใจ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ถ้าเป้าหมายในเรื่องของการเงิน แนะนำอย่าซื้อกระเป๋าสตางค์มือสองนะคะ เงินถือเป็นพลังงานชนิดหนึ่งกระเป๋าสตางค์ก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง เราจะไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่าเจ้าของกระเป๋าสตางค์คนเดิม เขามีสภาวะทางด้านการเงินเป็นยังไง เขามีเงินเต็มกระเป๋าสตางค์ เขามีเงินใช้อย่างเหลือเฟือหรือเปล่า นอกจากว่าเราทราบมาละว่าเขามีเงินใช้อย่างเหลือเฟือ เขาไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน อันนี้ไม่มีปัญหานะคะ ค่ะ กระเป๋าสตางค์ที่ดีนะคะ ควรจะต้องเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยค่ะเพราะฮวงจุ้ยที่ดีก็จะช่วยดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภมาให้กับคุณอีกทางหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นสีของกระเป๋าสตางค์ก็มีผลกับชีวิตคนเราค่ะ ถ้าคนหลายคนเขาใช้แล้วได้ผลดี เราไม่ลองหน่อยเหรอคะ ค่ะ ส่วนตัววันนี้ขอแนะนำสีของกระเป๋าสตางค์ตามหลักของญี่ปุ่น ที่เขาได้ทำเป็นสถิติมาซึ่งส่วนตัวใช้แล้วได้ผลดีมากๆ เพราะเมื่อก่อนจะใช้กระเป๋าสตางค์สีดำ สีน้ำตาล แต่พอมาศึกษาในเรื่องของสถิติที่เขาได้เก็บเป็นข้อมูลนะคะ เปลี่ยนมาเป็นกระเป๋าสตางค์สีแดงค่ะ เพราะส่วนตัวแล้วเกิดวันเสาร์นะคะ ใช้กระเป๋าสตางค์สีแดง ปรากฏว่าได้ผลดีมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าพูดถึงกระเป๋าสตางค์คนเกิดวันจันทร์นะคะ แนะนำเป็นกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลนะคะ ถ้าเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารจะมี2สีนะคะ สีเทา แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นวันพุธ เนื่องจากว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์สากล เขาจะไม่แบ่งพุธกลางวัน หรือว่าพุธกลางคืนนะคะ ก็จะใช้สีน้ำเงินสีเดียวนะคะ วันพฤหัสค่ะ แนะนำเป็นสีครีม หรือไม่ก็สีขาวก็ได้นะคะ วันศุกร์ค่ะ สีเขียวเหนี่ยวซับ วันศุกร์สีเขียวนะคะ วันเสาร์ค่ะ อันนี้เป็นสีโปรดเลย เมื่อก่อนไม่ใช้นะคะ แต่เดี๋ยวนี้ใช้สีแดงนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์แนะนำสีดำนะคะ ค่ะ ค่ะ นอกจากสีกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลในเรื่องของสีประจำวันเกิด ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะบุคคลแล้วนะคะ ฮวงจุ้ยก็มีผล และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เงินคือพลังงานชนิดหนึ่ง กระเป๋าสตางค์ก็คือพลังงานชนิดหนึ่ง ถ้าในกระเป๋าสตางค์ของคุณนะคะ อยากจะให้ดึงเงิน ขอโทษค่ะ ดึงเงิน ดึงโชคลาภ ดึงโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา ก็ควรจะใส่พลังงานดีๆเข้าไปในกระเป๋าสตางค์ อย่างเช่นยันคาถา อันนี้ให้ดูด้านหลังของกระเป๋าสตางค์ อันนี้ใบพับสั้นนะคะ ก็จะมียันคาถา ซึ่งยัน ให้เราเลือกยันที่เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ อย่างยันนี้เป็นยันเศรษฐีนะคะ ขึ้นชื่อว่ายันเศรษฐีแน่นอนค่ะ ก็ต้องเป็นในเรื่องของการเงิน ยันนี้จะเสริมในเรื่องของการเงิน การค้าขาย เสน่ห์เมตตา หลายคนมีความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมต้องเป็นเสน่ห์เมตตา เสน่ห์เมตตาเหมือนใบเบิกทางค่ะ เห็นได้จากหลายท่านที่นิยมลงหน้าทองนะคะ ไม่ว่าเราจะค้าขายติดต่อประสานงานหรือทำอะไรก็ช่างในชีวิต แน่นอนค่ะ ต้องมีเสน่ห์เมตตา ทำให้คนเขารัก เขาเมตตา เขาอยากร่วมงาน เขาอยากจะติดต่อประสานงานด้วยแน่นอนค่ะ ผลตอบแทนก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะ ซึ่งถ้าเป็นกระเป๋าสตางค์ใบสั้นก็เป็นแบบนี้นะคะ หรือหลายท่านอาจจะเป็นลักษณะการใส่ยันเข้าไปในกระเป๋าสตางค์อย่างใบนี้เราใส่เข้าไปข้างในของกระเป๋าสตางค์นะคะ นอกจากนั้นก็จะมียันพลังตัวเลข อันนี้ถือเป็นพลังงานที่ดีๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้จะนิยมมากๆเลยค่ะ ใช้ยันพลังตัวเลขชุด 42896395 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปในกระเป๋าสตางค์เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ 42896395 ซึ่ง 4285 ขอโทษค่ะ 4289 เป็นยันพลังตัวเลขที่ช่วยในเรื่องของการค้าขายเสน่ห์เมตตาเรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ ยันพลังตัวเลขชุด 6395 จะเป็นในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภจากการค้าขายจากการติดต่อประสานงาน โชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล แต่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล อันนี้ต้องมีการเทียบฐานบุญนะคะ เพราะว่าฐานบุญแต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นอกจากนั้นนะคะ สัญลักษณ์สากลที่เรียกได้ว่าสัญลักษณ์ที่คนทั้งโลกให้การยอมรับ ถ้าคนทั้งโลกให้การยอมรับ แสดงว่าต้องมีอะไรดีๆนะคะ ลองหาสัญลักษณ์นี้มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิดแห่งความมั่งคั่ง ที่คนทั้งโลกให้การยอมรับ อันนี้ชินแสหลายท่านแนะนำเลยนะคะ ไว้ให้หาว่าให้หาธนบัตรนะคะ1ดอลลาร์สหรัฐพับเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์หันดวงตาฟาโรห์มาด้านนอก เราก็อาจจะเป็นหา แบงค์1ดอลลาร์สหรัฐมาพับ หรือไม่งั้นก็หาโลโก้แบบนี้เลยนะคะ โลโก้ที่มีรูปดวงตาราค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ที่คนทั้งโลกให้การยอมรับว่าจะดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดโอกาสทางด้านการเงินมาให้นะคะ และโลโก้อีกอย่างนึงค่ะ Infinity ค่ะ ดึงดูดเงินมาให้ทุกสกุล หรือเครื่องหมาย S ดอลลาร์สหรัฐ ที่จะดึงดูดเงินมาให้เราได้ตลอดเวลานะคะค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์ดีๆอย่างนี้ถ้าคนทั้งโลกให้การยอมรับแน่นอนค่ะ ต้องมีพลังงานดีๆ และคุณคิดว่าถ้าเรานำกระเป๋าสตางค์ใบนั้นไปปลูกเสกด้วยล่ะคะ แน่นอนค่ะ กระเป๋าสตางค์ใบนั้นก็เรียกได้ว่ามีพลังงานดีๆ ที่จะดึงดูดเงิน ดึงดูดโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ ค่ะ ลองดูค่ะ ถ้าจะหากระเป๋าสตางค์ใบใหม่สักใบหนึ่ง เลือกกระเป๋าสตางค์ที่เป็นสีประจำวันเกิด ซึ่งมีลักษณะเฉพาะบุคคล กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแน่นอนค่ะฮวงจุ้ยที่ดีก็จะดึงดูดเงินดึงดูดโชคลาภหรือแม้กระทั่งหากระเป๋าสตางค์ที่มีสัญลักษณ์ดีๆที่จะเป็นสัญลักษณ์ดึงดูดเงินมาให้กับคุณรวมถึงกระเป๋าสตางค์ใบนั้นถ้าคุณลงยันด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นยันศาสตร์ตัวเลขหรือยันเศรษฐีหรือยันอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าเป็นยันที่จะมีความหมายในเรื่องของการเงินถือเป็นพลังงานดีๆที่จะช่วยดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าสตางค์ของคุณเรียกได้ว่าจะทำให้คุณปังตังเต็มกระเป๋าตังเต็มกระเป๋าสตางค์ค่ะค่ะนี่คือเคล็ดลับดีๆของกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขลองไปทำดูนะคะ